ดูคู่ของเมื่อคืนนี้
ครับผม
นะคะที่ทาง PPTV ก็ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกัน
ไมนซ์เจอกับโฮลชไตน์คีล
ค่ะ
ก็โฮลชไตน์คีลก็อารมณ์ประมาณแบบเซาท์แฮมป์ตันอ่ะ ยิงเลเวอร์คูเซ่นได้แต่ว่าพอเจอทีมที่ตัวเองเล่นในบ้านนะครับโอ้โห เล่นไม่เอาอะไรเลยนะครับพูดตามตรงคือเปลือง
อืม
airtime เหลือเกิน <laughs> โดนโฮลชไตน์คีลโดนไมนซ์กด3ลูกเลยครับ
อืม
นาทีช่วง ประมาณสัก11นาทีครับก็โดนเอมิรี่กดเข้าไปแล้ว นะครับ1-0หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ ก็ยิงเข้าไปติดบล็อกครับ โอ้โหกลางมือซะขนาดนี้ผู้ตัดสิน จุดโทษครับ วันที่ เราถ่ายเลเวอร์คูเซ่นอ่ะอีกจอหนึ่งผมก็ดูพรีเมียร์ลีกคู่อาร์เซนอลไปด้วยนะ
อืม
โอ้โหพรีเมียร์ลีกนี่แบบเรื่องการ play VAR ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยน่าเบื่อมากเลยนะ
โอ้โห
เนี่ยบุนเดสลีกานะเขาเช็คกัน2ช็อตปุ๊บเขาตัดสินใจเลย
ใช่ใช้เวลาไม่นานนะ
โอ้โห
มีนานอยู่ไม่กี่ครั้งเองอะ
เนอน้อยมากอะ
น้อยมาก
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ โอ้โหโดนโยนมาแล้วโหม่งสวยมากเลยครับ3-0ครับ ลูกที่3นี่เป็นอีแจซองครับ โหม่งเข้าไปนะครับ ซึ่งเขาไป เจอทีมเก่านะครับเขาก็เลยไม่ดีใจนะครับ ชนะไป3-0นะขึ้นที่ 8ครับส่วนคิวนี่ก็หนัก
ค่ะ
หน่วงมากเลยครับตอนนี้มีโอกาส ที่จะ กลับไปเล่นลีกา2เหลือเกินนะครับถ้าหากยังไม่ปรับให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูกลัดปากครับเจอซังเปาลีครับ นี่ก็เป็นการเจอกับทีมท้ายตารางอีกหนึ่งทีม2ประตูของครึ่งแรก
ค่ะ
ได้ในช่วง13นาทีครับ
ใช่เป็นเตะมุมนะเป็นฟินิชมงชงให้กับเพลย์ยิงเข้าไป
ครับ อเลสซานเปลอา กัดปักนำ 1-0 นะครับ โอ้โหตีเข่าเลยฮะ <laughs> นี่ก็ดูทรงเอาอนาคตน่าจะย้ายอีกคนหนึ่งโอ้ยหลุดเดียว โอ้โห
โหหลุดขนาดนี้ หลุดขนาดนี้
ล็อกหลบโกแล้วก็อ้าวไม่เข้าโอ้โห
นี่ อ้า วไม่เข้า
นี่ เพื่อนในเจ้ามากุสตูรามนะเนี่ยที่ย้ายไปอินเตอร์
โอ้ใจนี่ก็คือนึกว่าเข้าแล้วนะแต่มาได้ลูกนี้ค่ะ
ช็อตผิดพลาดประจำสัปดาห์แน่นอนแล้วลูกเมื่อกี้ ลูก2ไคเดนส์ครับหลุดเข้าไป
โอ้โหเนี่ย ที่ไอ้
ลูกนี้อย่างยากเลยนะ
ยกบอลข้ามตัวอย่างยากเลย
ไคเดนนี่มาจากไฮเดนไฮม์แล้วแบบนักบอล ทีมเล็กแต่ใจใหญ่นะ
ค่ะ
พอขึ้นมาเล่นทีมใหญ่ก็สบายๆทำได้ดีมาก